ในที่สุดก็ออกบวช คือพอครองราชย์ นึกว่าจะได้ความสุขหรือความพึงพอใจสูงสุด แต่ปรากฏว่า ครองราชย์แล้วก็งั้นๆออกบวชดีกว่า อย่างนี้ ทั้งนั้นเลยเนี่ยพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย และผู้มีบุญ ทุกยุคทุกสมัยก็จะเป็นอย่างนี้ แปลว่าเพศนักบวชนี่คือ เป็นเพศที่ถูกต้อง ทุกคนต้องบวช ครูไม่อยากเคยเจอคำถามแล้วถ้าบวชหมดทุกคนในโลก ใครจะทำมาหากิน หรือใครจะใส่บาตร ไม่ ถามปัญหา โลกแตก อ๋อ ถ้าคน จะบวชหมดนี่นะ แปลว่าจิตใจเขาสูงส่งแล้ว บารมีก็เต็มเปี่ยม ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเทวดามาใส่บาตร แต่ถามจริงคุณบวชไหมไม่อ่ะ งั้นก็แสดงไม่ทุกคนในโลกยังขาดคุณคน ไม่ พวกนี้เนาะ